มากินรังมิ้มสดๆ กับของอร่อยๆ กันครับ รังมิ้มสดๆ กับขนมปัง นี่ มา ขอลองชิมน้ำหวานก่อนเลยฮะเพื่อนๆ อื้อหือ ผึ้งมิ้ม เดือน 5 <laughs> ขออนุญาตตุ้ย อื้อหือ ดูฮะ อันนี้เราได้มาจากเพจชาลินีน้ำผึ้งป่านะฮะ หวานหอมมาก อื้อหือ ดู ขอลองชิมนางหน่อย อื้อหือ โห มันมาก อื้อหือ รังมิ้มสดๆ กับกาแฟดำเพื่อสุขภาพ นี่ <laughs> อ่ะ อันนี้เดี๋ยวฝากตากล้องไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอานี่เลย อีกหนึ่งรังมา อันนี้มันร่วง หัวน้ำหวานแบบเต็มมากเพื่อนๆ ดู ดู ดูฮะ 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 ดูมันย้อยฮะ โอ้โห เพื่อสุขภาพ น้ำผึ้งมิ้ม เดือน 5 สุดยอด อื้อหือ อาย ทุลักทุเลมาก โอ้ย อื้อหือ อันนี้อยู่ที่ตลาดผึ้งบ้านสำโรงนะครับ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะซื้อได้นะฮะ แถวนั้นผึ้งมิ้มเขาเยอะนะ ใครที่สนใจผึ้งมิ้มรังสดๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ทักหาได้เลยนะ ชาลินีน้ำผึ้งป่า ดูฮะ หัวน้ำปิดตา รังอ่อนๆ หูย น่ากินมาก